สวัสดีค่ะ ฉันนางสมพงษ์เกี้ยงกึงจ้ะจะมาตามผลงานที่คุณยายเขารับประทานโสมตังกุยพัด เดี๋ยวจะถามแล้วนะ
อืม
คุณยายได้ทานตัวนี้แล้วเป็นยังไง มีอาการเป็นแบบไหน
การดีขึ้น
แล้วก็
ปวดไม่ปวด
นอนหลับดีไหม
นอนหลับดี
กินข้าวได้ไหม
กินข้าวได้นอนหลับ
ระบบขับถ่ายดีไหม
ถ่ายปกติ อืม
ดีไหม
ดี
ดี
ก็ว่าดี
เดี๋ยว
อืม
ทานได้9 วันแล้วเนาะ
อืม
คุณยายก็ไม่ปวดแข้งปวดขาแล้วนะ
อืม
ปวดไหม
ปวดเหมือนกันนี่
เออ
เจ็บปวดไม่มาก
เออ แล้วมีโรคประจำตัวโรคอะไรจำได้ไหม
อืม
หนึ่งโรคอะไรจำได้ไหมโรคในตัวของคุณยาย
เบาหวาน เบาหวาน
แล้วก็อีก
แล้วก็
และอีกอย่างหนึ่ง
ความดันสูงความดัน
สูงหรือต่ำ
สูง
ความดันสูง
อืม
แล้วก็โรคอะไรอีก
ไปหาไหลย้อน
กรดไหลย้อน
อืม
แล้วโรคอะไรอีก มีไขมันไหม
มี
ไขมัน
ไขมันอืม
มี 4 โรคเนาะ
อืม
แล้วคุณยายทานโสมเนี่ย
อืม
ได้9 วันแล้วเนาะ
อืม
อาการผิดปกติไหม
ผิดปกติกินแล้วมันนอนหลับดี
อ่า
อืมนอนหลับ
แล้ว
กินข้าวได้
ข้าวนี่กิน3 เวลาเลยไหม
อืมก็ไม่ได้
เมื่อก่อนยังไม่กินยานี่กินข้าวได้ไหม
ได้ได้แต่ไม่มาก
ได้ แต่ไม่มาก
อืม
แต่ตอนนี้กินได้เยอะ
อืม
มากกว่าเก่า
อืม
จ้ะ
ไม่อยากกินมากเลยกินมากแล้วมันก็อืดเหมือนกันนะกินมาก
อืด
อืม
แต่เรากินพอดีนะ
กินพอดีเนี่ยอืม
กินให้พอดีเข้าตัวเราอย่าไปเกินกำลัง
อืม อืม
เอาแค่พอดีพอดี
อืม
ถ้ากิน
กินแล้วมันจะอ้วกเยอะมาก
ถ้ากินเข้าไปเลยกำลังแล้วมันจะ
อืม
ลมมันจะดันขึ้น
อืม
มันจะผลกระทบกับโลกของเรา
อืม
เพราะตอนนี้ตัวยาเขาทำงานอยู่
อืม
เขาเข้าไปบำรุงร่างกาย
อืม
มันไปชำระร่างกายของเราจากภายในออกสู่ภายนอก
แม่ทานยังไงคะขออนุญาตแม่ทานยังไง
อืม
ทานยังไง
ขนาดไหน
อืม
เวลาทานน่ะ